ข้าราชการน้องๆหนูๆไม่ว่าจะเป็นข้าราชการกระทรวงมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจไม่ว่าข้าราชการทหารข้าราชการอะไรก็ตามแต่สามารถตั้ง account ที่ไม่ต้องใช้ชื่อจริงตัวเองก็ได้ใช้ account ของพ่อของแม่ก็ได้ตั้ง account นะคะของตัวเองขึ้นมาเสร็จแล้วก็สามารถที่จะปักตะกร้านะคะหารำไพ่พิเศษโดยการสร้างคอนเทนต์แล้วก็ปักตะกร้าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากดร.มัลลิกาตลอดชีวิตไปเลยนะคะจนกว่าคุณจะเบื่อปักนะคะสามารถหาลำหาลำไพ่พิเศษได้วิธีนั้นอย่าไปนั่งแบกแข้งแบกขาให้ใครเพื่อไต่เต้านะคะโอเคค่ะเชิญค่ะทุกคน ยิ่งพวกเราเป็นข้าราชการเนี่ยคุณก็ยิ่งฉลาดกันใช่ไหมคะฉลาดเฉลียวฉลาดเฉลียวไม่เลี้ยวรถนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะปักตะกร้าเนี่ยได้คอมมิชชั่นละเดือนหนึ่งได้เป็นแสนสองแสนสามแสนอาจจะได้มากมายถ้าเกิดคุณขยันไม่ต้องไปขยันนั่งแบขาให้ใครแล้วก็ไต่เต้าไต่เต้านะคะโอเคนะคะตามนั้นนะคะอ่าแนะนำค่ะนี่แนะนำเฉยๆไม่ได้เกี่ยวกับข่าวอะไรทั้งสิ้นนะคะอันนี้แนะนำเฉยๆค่ะแนะนำเฉยๆพอจะเข้าใจใช่ไหมคะแนะนำเฉยๆโอเคนะคะ เวลาเป็นเวลาโบ๊ะบะขึ้นมามันเกิดเรื่องมันอายเขาพ่อพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเนี่ยแม่งก็อายเขาเข้าใจยังเออนั่นแหละปักตะกร้าดร.มัลลิกาเนี่ยมึงหามาหาแดกด้วยตัวเองได้เลยไม่ต้องไปนั่งแบข้างแบขาไต่เต้าเต้าไต่เข้าใจไหมคะอายเขา กูนี่รำคาญจริงๆอีพวกข้าราชการอีพวกที่นักการเมืองอะไรต่างๆประเภทที่แม่งเอาเต้าไต่กูรำคาญกูรำคาญ ประเทศชาติบ้านเมืองไม่เจริญก้าวหน้าสักทีหนึ่งก็เพราะพวกมึงเนี่ยเป็นเหลือบเป็นไฟ แดกภาษีประชาชนอีห่ามีเมียน้อยเมียนิดเมียเมียกิ๊กเมียกอยเสือกเอาไปแดกภาษีประชาชน อีห่าเกียรติยศและศักดิ์ศรี เกียรติยศและศักดิ์ศรีสมีมัน มึงทำไมอ่ะมีเมียน้อยมึงก็เลี้ยงเองสิมึงมึงเอาไปฝากประเทศชาติ เออมึงอยากมีเมียน้อยมึงอยากมีกิ๊กมีกอยมึงก็เลี้ยงของมึงเองทำมาหาแดกแล้วก็เลี้ยงมันด้วยตัวเองเลี้ยงเมียหลวงเมียเลี้ยงเมียกิ๊กมึงก็เลี้ยงของมึงเองมึงไม่ใช่เอาไปฝากประเทศชาติ ฝากประเทศชาติเลี้ยงเมียน้อยควาย กูด่านี่โดนใครเนี่ยมึงก็สำนึกด้วยเข้าใจไหมกูรู้มึงดูกันอยู่ เข้าใจไหมทั้งสภานั่นแหละไม่ว่าใครก็ตามแต่เวลากูด่าเนี่ยสำนึกด้วย เออกูยังไม่เปิดชื่อใครหรอกเวลากูด่าสำนึกด้วยเป็นไงตัวเองหาเกษียณราชการล้านลวงอะไรต่างๆกันไปเป็นไงเออเกษียณราชการก็กลายเป็นทหารแก่ตำรวจแก่แล้วก็เลี้ยงเมียน้อยไม่ได้แม่งเสือกฝากแดกภาษีประชาชนไปเออ เสียระบบประเทศชาติบ้านเมืองไม่เจริญก้าวหน้า ใจไหม เออเออกูจะด่าให้สำเนียกเลย เออ โอ้ยเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละเขารู้กันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะว่าใครเอาเข้าใครเอาออกใครเอาออกแล้วก็ใครเอาเข้าใครเอาเลื่อนใครเอาบ้างเอาแง่งแบ่งแง่งบ้างบาไหลเอาให้ใครเขารู้กันทั้งสำนักงานนั่นแหละเออแค่อีเมียหลวงมันไม่รู้แค่นั้นเองถ้าเมียหลวงมันรู้เนี่ยมันก็คงเอากระบอกข้าวหลามมาตะลึงบึ้ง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 เออ ตะลึงบึ้งผัวมันน่ะเหรอดรมัลลิกาตะลึงดึงอีเมียน้อยนั่นแหละ เอาทำไมอะดรมัลลิกาทำไมไม่ไม่ตะลึงบึ้งผู้ชายล่ะไปตะลึงบึ้งผู้หญิงทำไมล่ะเอ้าก็มันดอกทองไง เออมึงจะทำตัวเป็นดอกท้อได้ยังไงมึงต้องทำตัวอย่างนั้นแหละแม่หลวงอะตะลึงบึ้งตะลึงบึ้ง แต่ตะลึงบึ้งผู้หญิงตะลึงบึ้งผู้หญิงนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเกิดมึงตะลึงบึ้งผัวมึงแล้วใครจะไปประกันตัวมึงล่ะเออมึงต้องขึ้นศาลอีกเพราะมึงตะลึงบึ้งมันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาให้มันเน่าเลย เออกูจะบอกแบบนี้เลยไอ้พวกเมียตำรวจทั้งหลายอ่ะเวลาผัวมึงมีชู้เอากิ๊กไปบรรจุเป็นข้าราชการเนี่ยมึงเอากระบอกข้าวหลามออกไปเลยตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งอีเมียมันนั่นอีเมียน้อยนั่นแหละเออให้มันสาแก่จิตจากนั้นยังไงจากนั้นก็ให้ผัวมึงอ่ะประกันตัวมึง โอเคนะแต่ถ้าเกิดมึงตะลึงบึ้งผัวมึงอ่ะแล้วใครจะไปประกันตัวมึงอ่ะเออนั่นแหละโอเคตามนั้นนะทั้งหมดเป็นการแสดง ที่เล่าไปทั้งหมดเป็น เป็นการแสดงกูกูเห็นมาจากหนังเรื่องหนึ่งละครเรื่องหนึ่งตอนที่เมียหลวงตามตบเมียน้อยคาสำ นำตบเมียน้อยคาสำ นำตบเมียน้อยคาสำนักงานตำรวจ กูเห็นมาในหนังไง เออเป็นนี่เป็นหนังเป็นหนังพื้นบ้านเห็นมากูก็เลยเล่าให้ฟังโอเคนะที่ดรมัลลิกาพูดไปทั้งหมดเป็นละครเรื่องหนึ่ง เป็นละครเรื่องหนึ่งแหละ แต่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  ของก็ต้องขายสังคมก็ต้องดูแล นโยบายเพื่อแก้ปัญหาเมียหลวงเมียน้อยกูก็ต้องดูแลให้พวกมึงอีกโอเคนะโอ้ย กูเบื่อไอ้พวกข้าราชการชอบตั้งกิ๊กตั้งกอยหอยสังไปเป็นข้าราชการ นั่งอยู่หน้าห้องคนนั้นนั่งอยู่หน้าห้องคนนี้อีหา คือมันเสียสถาบันสตรีมันเสียสถาบันผู้หญิงมันทำให้ผู้หญิงโดนบูลลี่โดนดูถูกอีควาย เวลามึงมีหอยก็ใช้หอยอย่างมีคุณภาพ เวลามึงมีหน้าตาที่ดีมึงก็ไปใช้หน้าตาอย่างมีความหมายมึงไม่ใช่เอาหอยเอาหน้าตาเนี่ยไปนั่งถูตรงนั้นถูตรงนี้ นะแล้วก็ไปบี้ตำแหน่งคนอื่นเขาฟาดหัวฟาดหาฟาดงวงฟาดงาข้ามขั้นข้ามตอนให้คนอื่นเขาเสียระบบ เออมึงไม่ต้องร้อนตัวนะ ในสภาในสำนักงานตลในองค์การมึงไม่ต้องร้อนตัวถ้าร้อนตัวกูเปิดเผยชื่อผัวมึงเลยนะ มึงร้อนตัวขึ้นมากูเปิดเผยชื่อผัวมึงเลย ผัวคนที่หนึ่งผัวคนที่สองผัวคนที่สาม ผัวคนที่หนึ่ง ผัวคนที่หนึ่งเกษียณแล้วส่งต่อให้ผัวคนที่สองที่ยังไม่เกษียณผัวที่สองเกษียณแล้วส่งต่อให้ผัวคนที่สามที่ยังไม่เกษียณผัวที่สามเกษียณอีกแม่งก็ส่งต่อให้ผัวคนที่สี่ที่ยังไม่เกษียณอีห่า ที่พูดนี่มันเป็นละครเรื่องหนึ่งอะนะ ละครเรื่องหนึ่งไงเคยมีดาราดังอะเขาแสดงกันไงแล้วก็เสร็จแล้วฉันก็อุ้ยติดละครเรื่องนี้มากเป็นละครเรื่องดังเลยล่ะแล้วก็มันมีนี่เลยผู้ผอคนหนึ่งอะนะแล้วก็ไปมีไปมีกิ๊กอยู่ในสำนักงานแล้วก็ตั้งกิ๊กไปประจำอยู่ในสำนักงานน่ะเสร็จแล้วเมียหลวงก็ตามไปฟาดอ่ะมึงจำได้ไหมเออเออนั่นแหละ เออละครเรื่องนั้นแหละกูดูมาจากละครเรื่องนั้นอ่ะ อย่าประเทศชาติบ้านเมืองเขากำลังส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ สามารถทำทำงานทำการทำอะไรที่มันศิวิไลอีหาเสือกเป็นคนรุ่นใหม่เสือกเป็นเมียน้อยชาวบ้านอีควาย กูจะด่าให้เสียจริตเลยมึง เป็นตำรวจหาอะไร วันวันโพสแต่โอ้ยเบื่อจังเลย นอนนอนตั้งห้าวันเจ็ดวันละนอนอย่างเดียวอีห่า เป็นข้าราชการ เสือกโฆษณาว่าตัวเองนอนอย่างเดียวโอ้ยอีสั้นเตน หาแดกบนลำแข้งลำขาของตัวเองกูเข้าใจ อีห่าคนอื่นกินแรงคนอื่นเขากินตำแหน่งคนอื่นเขา นะแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาเนี่ยเสียระบบไปหมดต่อไปสตรีไทยอายุน้อยๆ ก็แบแข้งแบขาไอ้พวกขลำไอ้พวกขนำใหญ่ๆไอ้พวกยศใหญ่ๆบ้างใหญ่ๆบ้างแง่งใหญ่ๆฮะไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกหำห้อยหำหดอ่ะเออไอ้พวกคนแก่ๆหำห้อยหำหดอ่ะแล้วมึงก็ไปนั่งแบขาให้มันเสร็จแล้วมึงก็ขึ้นยศขึ้นบ้างขึ้นแง่งขึ้นบ่าขึ้นไหลไต่ไปจนถึงยอดมะพร้าว เสร็จแล้วยังไงแดกภาษีประชาชน กินแรงเพื่อนอีควายเขาด่ากันทั้งกระทรวง ไอ้ที่กูด่าเนี่ยพอดีว่าไอ้ที่เจ้าหน้าที่ที่กระทรวงมันด่าฝากกูมาโอเคแค่นั้นแหละ กูหมายถึงละครเรื่องหนึ่งอะนะละครเรื่องหนึ่งไง ละครเรื่องหนึ่งที่มันมีเรื่องมีหลวงมีน้อยมันชื่อเรื่องอะไรวะ ชื่ออะไรนะอีนั่นน่ะ แรงเงาอะละครแรงเงาไงเออไอ้ที่ดร.มัลลิกาพูดถึงเนี่ยคือละครเรื่องแรงเงา เออละครเรื่องแรงเงาอะ ละครเรื่องแรงเงาที่เจ๊พูดทั้งหมดเนี่ยละครเรื่องแรงเงาแรงเงาผสมเลยา เมียน้อยคนพวกเมียน้อยในสำนักงานคนไหนมึงอยากจะไอ้ไอ้พวกเมียหลวงคนไหนนะที่มึงรู้ว่าผัวมึงมีกิ๊กแล้วผัวมึงตั้งกิ๊กเข้าไปเป็นเนี่ยตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้นะ ดร.มัลลิกากูมีบริษัท รับจ้างด่านะ กูกับพี่ปองตัดสินใจตั้งบริษัทรับจ้างด่าถ้าเกิดมึงใครงาบผัวมึงไปนะแล้วก็เสร็จแล้วผัวมึงเนี่ยนะไปตั้ง ยศบ้างบ่าไหลให้มันกูจะไม่เปิดเผยชื่อผัวมึงแต่กูจะด่าให้อีนั่นสำเนียกเลย ด่าให้มันอวดบ้านหลังละหลายหลายล้านไม่ได้เลยแหละ อีห่า เกิดมาก็เพิ่งจะมีหอยเสร็จแล้วแม่งก็ใช้หอยไปในอย่างฟุ่มเฟือย เสร็จแล้วปุ๊บก็ เกิดมาก็เพิ่งจะมีหอยแบบได้ไม่กี่ปี เออหอยก็เพิ่งจะ หองหอยก็เพิ่งจะแข็งแรงได้ไม่กี่ปีอีหาใช้หอยจนกระทั่ง อย่างฟุ่มเฟือยแซงหน้าแซงตาคนอื่นเขา เขาก็เลยด่าฝากกูมาเนี่ยอย่าไปทำอย่างนั้น โลกเนี่ยมันเป็นถึงพระจันทร์ดาวอังคารมึงรู้หรือยังว่า มนุษย์เหยียบดวงจันทร์ได้แล้วมึงรู้ยัง แล้วมึงรู้ยังว่ามนุษย์เหยียบดาวอังคารได้แล้วมึงรู้ยังเนี่ย เพราะฉะนั้นแปลว่าเมื่อมนุษย์เนี่ยมีวิทยาการก้าวหน้าก้าวไกลแล้วก็ไปถึงดาวอังคารไปถึงพระจันทร์ได้แปลว่าเราเป็นผู้หญิงเราก็จะต้องสามารถเจริญก้าวหน้าด้วยแข้งขาเราเองสติปัญญาเราเองมึงไม่ใช่ไปเบียดเบียนขนำของผัวชาวบ้านเขามึงเข้าใจที่กูพูดไหม แล้วขนำเหี่ยวเหี่ยวของผัวชาวบ้านเนี่ย มันน่ามันจริตชิดชอบอะไรนักหนากูอยากจะรู้ มึงจริตอะไรนักหนากูอยากจะรู้ และที่สำคัญที่สุด ขนำของขนำของผัวชาวบ้านเนี่ย กูก็ไม่สงสัยหรอก นะแต่กูสงสัยว่า มึงกล้าหาญชาญชัยอะไรเอาไปอวดชาวบ้านด้วย มึงกล้าหาญชาญชัยเอาบ้านเอารถเอาห้องหับ อะไรต่างๆไปอวดมึงกล้าหาญชาญชัยเอาไปอวดด้วย สวัสดีทุกคน อย่างไรก็ตามดิฉันขออนุญาตแนะนำ คุณพี่ๆที่เป็นคุณพี่ๆที่เป็นภรรยาตำรวจคุณพี่ๆที่เป็นภรรยานักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองแก่นักการเมืองเก่า นักการเมืองตกอับนักการเมืองเฉานักการเมืองอะไรก็ตามนะคะคุณพี่ไม่ว่าคุณพี่จะหาเงินมาด้วยวิธีอะไรก็ตามแต่ดิฉันขออนุญาตแนะนำนะคะค่ะ ดิฉันรู้ว่าพวกคุณพี่รักผัวคุณพี่มากก็ไม่อยากจะกระชากหน้ากากผัวคุณพี่นะคะแต่ดิฉันแนะนำว่า ถ้าคุณพี่ นะคะเป็นภรรยาอยู่ดีๆเป็นแม่ของลูกอยู่ดีๆคุณพี่จะต้องปรับปรุงในการแต่งตัวนะคะลิปสติกสีที่คุณพี่ควรทาเวลาจะให้ผัวรักผัวหลงคุณพี่ใช้ลิปมอลลี่เอสค่ะ มอลลี่เอสขอแนะนำทุกสำนักงานตำรวจทุกสำนักงานกองบัญชาการต่างๆทุกกระทรวงทบวงกรมใครที่มีเมียใครที่มีผัวเป็นข้าราชการมึงกลัวว่าผัวมึงจะไปตั้งนะคะร้อยเอกนั้นร้อยตรีนี้ตั้งคนนั้นคนนี้สารวัตรจ่าดาบอะไรขึ้นไปเป็นอะไรก็ตามแต่กูแนะนำว่ามึงควรจะใช้ลิปสติกนะคะสีต่างๆของ Molly S ซื้อไปทั้งคอลเลกชันเลยกูแนะนำและกูแนะนำว่ามึงควรจะทาลิปสติกนะคะถ้ามึงจะไปถ้ามึงจะไปฉากกับเมียน้อยแนะนำให้ทาสีเบอร์หก ให้มันรู้แล้วรู้รอดแต่ถ้าเกิดมึงเนี่ยจะอ่อยผัวแนะนำให้ทาสีเบอร์สาม สีทุกสีควรจะมีซื้อห้าแถมหนึ่งแต่ถ้าเกิดซื้อหนึ่งสีสองสีสามสีแล้วแต่ถ้าสีโซนโซนโซนอบอุ่นจะเป็นสีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สามหนึ่งสองสามควรมีแต่ถ้าเกิดสีเป็นเรนโซนร้อนแรงโซนร้อนแรงกูจะฉะแล้ววันนี้กูจะปะฉะด่าแล้วใส่ไปเลยค่ะสีเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกแล้วแต่จะเอาเบอร์สีไหนจัดไปค่ะแม่ซื้ออย่างน้อยที่สุดคนละสามสีเชิญค่ะ ลิปสติกที่สตรีทุกคนควรจะมี ลิปสติกที่สตรีที่ไม่มีผัวและสตรีที่มีผัวควรจะมีลิปสติกที่สตรีที่นะควรจะรักษาผัวควรจะมีอย่าทำปากซีดปากเซียวมันเหมือนศพเข้าใจไหมอย่าทำปากซีดปากเซียวตื่นมาเนี่ยปากซีดปากเซียวมันเหมือนซากศพเดี๋ยวผัวจะไม่เจริญหูเจริญตาเข้าใจยังตื่นขึ้นมาเนี่ยปากคล้ำปากดำปากหมองเนี่ยไม่ได้ถ้าปากคล้ำปากดำปากหมองมึงไปที่ตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่งเป็น lip tint แก้ปากคล้ำปากดำแต่อีเนี่ยเป็นลิป velvet ล็อกลิปสีปากติดทนนานกินข้าวต้มกับผัวอยู่แต่ว่ากินข้าวต้มจนหมดสามชามแล้วแต่ปรากฏว่าลิปสติกยังติดปากอยู่เลิศและผัวจะไม่มองเห็นความซีดความเซียวของปากเราจัดไปค่ะ ต่อไป ต่อไปตะกร้าโปร ช่วยพนักงานเขาทำทำงานไปด้วย แต่ก็ขายของไปด้วยแล้วแล้วขายได้บ้างไหม ได้บ้างไหมอ่ะทุกคนจัดไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อของดร.มัลลิกานะคะเอออิ่มหนำสำราญกันไปโอ้ยมาแล้วยี่สิบสองออเดอร์แล้ว มาเร็ว จัดไปจัดไปให้ปัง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 พลังงัง คอลลาเจน อันนี้จะเป็นออเดอร์คอลลาเจนทั้งหมดโอ้ย เมื่อกี้นี้อ่ะเดี๋ยวก่อนโปรสองแถมหนึ่ง sleeping mask สาม sleeping สาม sleeping สาม